สวัสดีครับ ผมทิดแพงทางช่องพิญญาสตอรี่ช่องนี้มีแต่เรื่องเล่า วันนี้หลอนก่อนนอน EP 3 ขอเสนอ เรื่อง หมาดำตัวเท่าควาย ถ้าคุณเผชิญหน้ากับหมาดำตัวใหญ่เท่าควาย คุณจะทำเช่นไร เชิญรับฟังกันได้เลยนะครับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมได้รับฟังมาจากคนรู้จัก ซึ่งคนคนนี้เขาเป็นเจ้าของร้านเกม มีนามว่าอาเจก ยามว่างอาเจกมักจะชอบเล่าเรื่องผีให้เด็กๆในร้านเกมได้ฟังกัน แล้ววันนั้นเป็นเวลาเย็นอาเจกก็ได้เล่าเรื่องผีเรื่องหนึ่งที่เป็นประสบการณ์จริงของแกให้กับพวกผมได้รับฟังกัน เรื่องก็มีอยู่ว่า หลังจากปิดร้านเกมช่วงประมาณ 4 ทุ่มอาเจกก็จะขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเป็นประจำทุกๆวัน เส้นทางที่แกขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านนั้น มันเปี่ยวมาก แกเลยขี่รถด้วยความเร็วกลับบ้านทุกๆวัน และมีอยู่วันหนึ่ง เนื่องจากมีเด็กเข้ามาเล่นในร้านเกมเป็นจำนวนมากทำให้วันนั้นอาเจกปิดร้านประมาณเกือบเที่ยงคืน อาเจกก็รีบขี่รถกลับบ้านด้วยความเร็ว เพราะด้วยความกลัวหมาดำ เพราะมีเรื่องเล่ามาว่าเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว ได้มีวัยรุ่น 3 คน ขี่รถมาด้วยความเร็วและเมา และเผอิญไปเจอหมาดำตัวใหญ่เท่าควายยืนอยู่กลางถนน วัยรุ่น 3 คนนั้นตกใจ จึงหักหลบหมาดำและพุ่งลงข้างทางด้วยความแรงทำให้วัยรุ่น 3 คนนั้นพุ่งไปเสียบกับเหล็กทะลุอกทั้ง 3 คน ตายอนาถคาที่อยู่ณตรงนั้น แต่เมื่ออาเจกได้ขี่มาถึงจุดที่วัยรุ่น 3 คนนั้นตาย ก็ปรากฏว่าแกได้พบกับหมาดำตัวใหญ่เท่าควายออกมายืนขวางถนน เหมือนอย่างที่หมาดำตัวนั้นได้ขวางถนนและทำให้3วัยรุ่นนั้นตาย อาเจกได้ตั้งสติ และคิดว่าถ้าแกหักหลบ แกก็คงจะจบชีวิตตายอนาถเหมือนอย่าง3วัยรุ่นนั้น แกจึงตัดสินใจที่จะไม่หักหลบหมาดำและตัดสินใจขับรถด้วยความเร็วพุ่งชนกลางลำตัวหมาดำด้วยความแรง ก็ปรากฏว่าหมาดำได้หายวับไปในทันทีทำให้อาเจกไม่เป็นอะไร และขับรถกลับบ้านอย่างปลอดภัย และอาจจะเป็นไปได้ เพราะอาเจกยังไม่ถึงคราวที่จะต้องตายในวันนั้น ถ้าเป็นคุณจะทำยังไง